วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่เราจะพามาเยี่ยมชมบ้านของเรา
บ้านของเรา
บ้านของเราเลยนะครับ
ครับ
นั่นก็คือสถานีโทรทัศน์ White Channel ของจริงตัวจริง ตึกจริง งานที่ยิ่งใหญ่ผลงานที่ดูว่ายอดเยี่ยมนะครับ
อือฮึ
ไปดูกันครับว่าทีมงานที่เขาทำงานขนาดนี้ ทำกันยังไงและอยู่กันยังไงครับไปเราตามเข้ามาเลยแล้วกันครับ
صل على محمد السلام عليك يا يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
รายการคุณภาพมากมายถูกสร้างสรรค์ขึ้นที่ตึกเก่าๆจำนวน สี่ ชั้น สอง คูหาแห่งนี้นี่แหละครับ พื้นที่จำนวนน้อยนิดนี้ทำให้บางรายการต้องใช้พื้นที่รกๆบริเวณดาดฟ้าเป็นสตูดิโอจำเป็นไปก่อน
โล่งจริงฮะ เนี่ยครับตักเสื้อผ้าบนนี้อะไรบนนี้นะครับ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
แต่ที่สำคัญครับ นี่คือฉากที่เราทำเอง รายการ ทำเป็นเท่
พนักงานบางคนต้องใช้พื้นที่ใต้โต๊ะพักนอน ในกรณีที่ต้องตัดต่อรายการอย่างข้ามวันข้ามคืน
นี่โต๊ะทำงานพอเปิดออกปุ๊บมันจะกลายเป็นที่นอนทันทีเป็นการดีไซน์อันหนึ่งครับนี่ครับเป็นที่นอน
ครับ ที่นอน ครับ อีเกียอายเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ก็จะให้รู้ว่าพนักงานที่นี่เนี่ยเวลาทำงานแล้วไม่ได้กลับบ้าน
อ่าก็นอนที่นี่
เขาก็จะพักที่นี่เลยนอนที่นี่
ครับทุกที่นะพี่น้องต้องสังเกตจะเห็นนะครับมีจริงๆผมไม่ได้โกหกครับนี่แล้วปุ๊บจะเจอที่นอนทันที
เห็นไหมข้างในเนี่ย
เห็นไหมครับมีหมอนด้วย
อันนี้มันหมอนผมนะเนี่ย
มีหมอนห้องนี้คือ
ห้องครัว
ห้องครัวแล้วก็โรงอาหาร
ครับ ตรงเนี้ยพ่อครัวเนี่ยหนึ่งคนนะนะกับผู้ช่วยหนึ่งคนเนี่ยก็จะทำอาหาร
อืม
อ่าเสร็จแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
ด้วยค่าตอบแทนที่ไม่มากนัก ทาง White Channel จึงมีสวัสดิการเลี้ยงอาหารพนักงาน และทุกวันอังคารจะมีพี่น้องใจดีเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารตลอดทั้งสองมื้อ เป็นแบบนี้มาตลอดตั้งแต่วันก่อตั้งสถานี
ห้องละหมาดเป็นสถานที่หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นหัวใจของ White Channel อีกดวงหนึ่ง นั่นก็คือการที่ทำให้ มีความสงบมีครีเอทีฟในความคิดนะฮะแล้วก็มีสมาธิมากขึ้น ทีมงานทั้งหมดเนี่ยก็จะมาละหมาด
ครับ
ตรงเวลาที่นี่โดยมีอิหม่ามเนี่ยจะเป็นอาจารย์บุคลีจะเป็นคุณอบุลฟัตตาห์หรือบางครั้งเนี่ยก็เป็นผอ.ของเรา
อืม ครับ
แล้วก็จะมีการนะซีฮัตหลังละหมาดซูรีด้วย อันนี้นะฮะเป็นที่นอนนะครับของทีมงาน ซึ่งซึ่งเขาพักผ่อนที่นี่ตอนกลางคืนตอนกลางวันนะฮะถือศีลอดเนี่ยเพลีย
อืม ครับ
ทำงานหนักนะฮะก็จะมาพักผ่อนที่นี่เช่นเดียวกัน
พนักงานส่วนใหญ่เรียนจบจากหลากหลายสาขาที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานสื่อสารมวลชน แต่พี่น้องเหล่านั้นก็ปฏิเสธงานที่ให้ค่าตอบแทนมากกว่า เพื่อแลกกับการได้ผลิตสื่อที่ฮาลาล เพื่อการเผยแพร่อิสลาม เป็นงานที่พอเลี้ยงตัวและครอบครัวไม่ให้ลำบาก แต่ในขณะเดียวกันก็ได้เพิ่มน้ำหนักในตาชั่งแห่งความดีไปด้วย
หลายคนเคยมีเงินเดือนค่อนข้างเยอะ หลายคนมีความฝันที่จะทำต่างๆนานานะครับ แต่พอมีช่องนี้ขึ้นมา White Channel ทุกคนยอมทิ้งส่วนนั้นทั้งหมดนะครับ เราก็มารวมกันตรงนี้ และก่อนจะมาทุกคนก็รู้ดีว่าที่นี่นะครับ คงไม่ได้มีเงินเดือนให้เรามากมาย วันที่ไปอยู่ในสนามในการทำงานนอกสถานที่ วันที่ลูกไม่สบาย วันที่คนที่บ้านบอกว่าตอนนี้ เกิดปัญหาขึ้นนะ อยากให้คนที่เป็นสามีมาช่วยแก้ไข เขาอยู่ในสนามครับ เขากลับมาไม่ได้ พ่อที่ต้องถ่ายทำตัดต่องานจนถึงกลางค่ำกลางคืน แล้วลูกโทรมาหา ลูกคิดถึงนะ อยากกลับมาแต่ว่ากลับไปไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้สึกน่าจะตรงกันและพ้องกันก็คือ ตรงนี้มีสิ่งที่ตรงอื่นไม่มีครับ ก็คือความเป็นความเป็นญะมาอะห์อิสลามที่อยู่ตรงนี้ แล้วเราคิดว่าเราจะได้สิ่งที่ดีงามตรงนี้ มากไปกว่าสิ่งที่เราเคยได้คือภาคผลความดีงามที่เกิดขึ้น
ต้องยิ้ม ทุกเวลา ตอนดูอาน้ำตาแทบร่วงหล่น แต่เราจงอดทนทุกลมหายใจ
เหนื่อยไหม กับทางที่เดินเดินไปด้วยมันคง